สวัสดีครับผมทองดีบอนไซครับ ตอนนี้ก็มาที่งานครับ meeting ชาวโคราชก็ เอาไม้มาวางๆเล่นๆครับ พอได้พบปะเพื่อนฝูง นี่ครับ ไม้นี่ก็ ไม้สีดาครับ สีดาบัวใหญ่โคราชบ้านเอง ครับตอนนี้ก็อยู่ที่โรงงานเก่าของปตทครับ ที่โคราชจอหอ นะครับ ตอนนี้มาพามาชมเพื่อนๆที่อยู่ ไอ้ meeting โคราชครับ ครับทั้งวงหนึ่งทั้งอาจารย์ตั้มและป๋าจอยสายซื้อแห่งเมืองโคราช นะครับงานนะครับมี เยอะแยะ อาจารย์กบสวัสดีครับ <laughs> อันนี้พี่ดิวครับพี่ดิวสวัสดีครับขอโพสหน่อยขอหน่อย นี่ครับ อาจารย์ไพลี อาจารย์ไพลีครับสักภาพสักภาพยกโป้ยกโป้ นี่ยกโป้ โอเคครับ อันนี้ข่อยด่างครับข่อยด่าง นี่ครับ สายจิ๋วสายจิ๋ว สายจิ๋ว ไม้จิ๋ว นี่ครับเพื่อนๆชมรมบอนไซโคราชก็มากหน้าหลายตาครับ นี่ครับ ไปสไตล์ โอ้โห ไม้ขั้นเทพครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับขอโพสหน่อยขออนุญาตหน่อย ครับ อันนี้ไม้ของชมรมบอนไซโคราชครับ ครับ มีหลายสวดทรง ครับพามาดูไม้อาจารย์ไพลีสายเสียบ <laughs> สายเสียบครับ ไม้อาจารย์ไพลี เข็มครับเข็ม เข็ม โอเคครับ สวัสดีครับ